ก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณซึ่งเป็นผู้มีฤทธิ์มีอำนาจมีศักดาเดชประจำด้านทิศอุดร ดังนั้นทิศอุดรคือทิศเหนือเมื่อร่วมทำบุญบูชาขันครูแล้วจะได้เหนือกว่าคนทั้งหลายเหนือกว่าคนทั้งมวลจะได้ไม่ตกไม่ต่ำไปที่ใดตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มีโชคมีชัย
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ กันเจวะ ทีฆรตัง ทีฆรตัง หิตายะ หิตายะ สุขายะ สุขายะ นิพพานายะจะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคพันเตสังโฆชานาตุอายังปัทมะภาโคมหาเถระสะปาปุนันติอวเสสาภาคาอวเสสานังภิกขุนังคฤหัสถานังเดรัจฉานังยะถาสุขังปริปุญชันตุสาธุ พุทธัสสะยัคเคพันเตสังโฆชานาตุอายังปัทมะภาโคมหาเถระสะปาปุนันติอวเสสาภาคาอวเสสานังภิกขุนังคฤหัสถานังเดรัจฉานังยะถาสุขังปริปุญชันตุสาธุ
อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เดินทาง ไป ทั่ว ไม่เคยมีอุบัติเหตุ มีให้เห็น ว่าแคล้วคลาดปลอดภัย เรียกว่าไปที่ไหนเดินทางไปไหนนะครับคนอื่นเขาเกิดอุบัติเหตุยังเห็นกับตาอย่างเงี้ย แต่ ผู้ที่มีเหรียญนี้ ลูกศิษย์ที่มีเหรียญนี้ต่างแคล้วคลาดปลอดภัยมา แล้วก็ยังมีเรื่องราวของ โชคลาภ ขอพร ก็ สำเร็จและมีโชคลาภเกิดขึ้นจริงๆควรเป็นความเชื่อของ ผู้ที่เช่าหาบูชาหรือว่ามีเหรียญนี้บูชาติดตัวติดบ้านติดรถ ที่สำนักงานหรือไว้ที่สำนักงานก็ดี มีปาฏิหาริย์กับตัวเขา กับญาติสนิทมิตรสหายกับเพื่อนฝูงมาเล่าสู่กันฟังครับ
ใช่บอกว่าว
สิบปีเองค่ะ
ไม่ใช่ พระพระที่ให้พี่อ่ะ
อ๋อสร้างเนี่ยเนี่ยนี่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 พระนี่ที่สร้าง
ดูสิ
เขาก็ได้ทุกองค์ไม่ใช่เหรอ
เขายังไม่ได้แจกอ่ะ
อ๋อเขายังไม่แจกเขายังไม่แจก ก็อยู่ที่อาจารย์
ใช่จมูก
สวยนะ
เล็กด้วยเหรอ
เอาก็แจก
นี่นี่อยู่ที่อาจารย์
อ๋อที่เจ้าหมูเหรอ
อ่า อันนี้ผมอาจารย์
นี่รับกับมือ
นี่รับกับมือ
คนเดียว คนเดียวโดดๆเลย ปลูกเสกแล้วแช่น้ำมนต์นะ แช่น้ำมนต์ไปกี่ปีพี่ก็ดูเลย
เหรอ
อ่าหลวงพ่อบอกงี้เนี่ย อ่า
แค่น้ำมนต์ใช่ไหมไม่
แช่น้ำมนต์
ละลายเหรอ
ไม่
ชื่นใจชื่นใจและมีความสุข ปิติใจมากๆนะครับ นำความเป็นสิริเป็นมงคลมาฝากทุกท่านและตัวผมครอบครัวด้วยครับ พระผงพุทธคุณ ศักดิ์สิทธิ์ พระ ผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์งดงาม พิมพ์นี้แบบนี้ ผมนำมาให้ทุกท่านได้ชมกัน เพียงคิดว่าอาจมีประโยชน์บ้าง หรือถูกใจบ้างไม่มากก็น้อย